สวัสดีแฟนๆชาว TrueID Music ทุกคนนะคะเมเม่ค่ะวันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Artist ติดจอด้วยนะคะวันนี้เราจะได้พูดคุยกับน้องสกายค่ะที่เพิ่งมีผลงานเพลงออกมาให้เราได้ฟังกันนะคะกับเพลงคิดถึง Missing You นั่นเองตอนนี้ขอต้อนรับน้องสกายเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆครับ สวัสดีแฟนๆทุกคนครับ
เย
สบายครับ
้ตื่นเต้นไหมคะกับการเป็นศิลปินเต็มตัวมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้ว
ครับตื่นเต้นครับเพราะว่า เหมือนเรามาเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยเนาะมาเริ่มเรียนรู้การทำงานเกี่ยวกับ เพลงครับคือปกติเหมือนเราก็ ทำงานในฐานะนักแสดง ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งเราจะ ได้มาออกซิงเกิลที่ เป็น original ของเราเอง เพราะที่ผ่านมาเราก็อาจจะแบบมี cover เพลงของ ศิลปินท่านอื่น
เหมือนเราต้องแบบไปเรียนเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมปกติเราแค่แบบร้องเล่นๆอะไรอย่างงี้
ใช่ครับแบบตอนเด็กๆก็ ร้องในห้องน้ำอย่างเงี้ย ครับพอโตขึ้นมาหน่อยก็อาจจะแบบร้องคาราโอเกะกับเพื่อนพอเข้ามาในวงการบันเทิงก็มีโอกาสได้ร้องตามแบบว่าอีเวนต์ ก็พัฒนามาเป็น ร้องเพลงเพื่อ ประกอบละครประกอบซีรีส์ ครับมาพัฒนามาถึง การได้ออกซิงเกิล ที่เป็น original ของเรา
อืมที่มาที่ไปที่น้องสกายได้มาแบบร้องเพลงคิดถึงเพลงนี้ค่ะ
ครับก็จริงๆเพลงนี้นะครับเป็น ความร่วมมือกันนะครับระหว่าง เอ เอ็น ที โอ ครับเป็นองค์กรส่งเสริมการท่องเที่ยวของญี่ปุ่น ร่วมมือกับ Music Move ค่ายเพลงของไทยครับ เลยกลายมาเป็นการโปรโมทท่องเที่ยวญี่ปุ่นด้วยเพลงเพลงนี้ครับเพลงคิดถึง Missing You
ฝากดวงดาวฝากไปกับสายลม ฝากฟ้าไปให้เธอ ช่วยบอกทุกๆวันว่าฉันรอ รอรอวันที่ได้ไปเจอ รอรอเธอให้ได้เจอกัน ให้ชุ่มฉ่ำหัวใจ Oh I'm missing you
เล่าถึงความคิดถึงในเพลงนี้ให้ฟังหน่อยสิคะว่าแบบจริงๆแล้วสกายคิดถึงอะไรบ้างในช่วงนี้
ครับ เอ่อเอาของผมเองหรือว่าในเนื้อเพลงนี้ครับ
เอาเป็นเนื้อเพลงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเป็นของสกายเอง
นะครับก็ในเนื้อเพลงนะครับก็จะพูดถึง ความคิดถึงครับคิดถึงสถานที่คิดถึงบรรยากาศ คิดถึงผู้คน ครับคิดถึงสถานที่ที่เราเคยไป เคยไปใช้เวลาเดินทางร่วมกับคนพิเศษของเรา
อืมอืม
แล้วในเพลงเนี่ยก็จะบอกต่อว่า เรา รอรอวันที่เราจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง สถานการณ์ปกติเมื่อไหร่ เราไปเที่ยวด้วยกันอีก ไปมีความสุขด้วยกันใน ในในในแบบที่เราเคยมีความสุขในช่วงเวลานั้น
อืมซึ่งแบบภาพออกมาแบบสวยงามมากเลย ทำให้เราคิดถึงการเดินทางแบบที่สุดเลยตอนนี้
ใช่ ใช่ใช่ตอนนี้ก็คืออยากไปเที่ยวมาก ครับ
อืม แล้วสกายเองล่ะคะความคิดถึงของสกายในตอนนี้คิดถึงอะไรมากที่สุดคะ
นี้นะครับเอาณเวลานี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
คิดถึง ข้าวเย็นครับ
<chuckles> คิดถึงข้าวเย็น <chuckles>
คิดถึงข้าวเย็นแต่ว่าถ้าถ้าตอนร้องเพลงก็จะ เอ่อ คิดถึงการไปเที่ยวกับครอบครัวกับเพื่อนๆหรือว่าคิดถึงแฟนคลับเพราะว่า
อืม
เราไม่ได้เจอแฟนคลับแบบว่าสองปีแล้วครับ ปีเต็มๆที่ ไม่ได้เจอหน้ากัน ก็จะเจอกันผ่านทางไลฟ์ผ่านทางซูม
อืม
หรือว่าผ่านทางโซเชียลมีเดีย อย่างนี้ครับ
อืมยังไม่ได้แบบไปเจอกันแบบซึ่งๆหน้าแบบว่าได้เจอแบบแตะมือกันอะไรอย่างงี้เหมือนเมื่อก่อนเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เออเชื่อ ว่าแฟนๆเองก็คิดถึงเหมือนกันเนาะชื่อกลุ่มแฟนคลับชื่ออะไรนะคะก้อนเมฆเปล่าใช่เปล่า
ก้อนเมฆครับก้อนเมฆของกายครับ
เออน่ารักอะแล้วก็แบบแฟนๆอ่าชาวก้อนเมฆเนี่ยเขามี feedback กับเรายังไงบ้างกับซิงเกิลเดี่ยวเพลงแรกของเรา
เอ่อคือตอนแรกที่เราปล่อย teaser ออกไปครับทุกคนก็เหมือนจะ มีความเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าทุกคนก็รู้แฟนคลับเรารู้อยู่แล้วว่า เราเป็นคนที่ ไม่ได้แบบว่า เก่งในการร้องเพลง หรือว่าผมเป็นคนไม่ไม่มีความมั่นใจในการร้องเพลง แต่ทุกคนก็เลยอาจจะเอ้ยร้องเพลงจริงเหรอ เนี่ย
ตื่นเต้นแทนเราด้วยแหละเอาจริง
ใช่ใช่ครับ ทุกคนก็คงลุ้นว่าพอออกมาเต็มๆแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
ๆเออ เออเบื้องหลังการทำงานเพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ตอนนั้นเราทำงานในช่วงที่ สถานการณ์โควิดเริ่มดีขึ้นแล้ว
อืม
ใช่ก็เลยแบบมีการออกกองได้แต่ว่ายัง จำกัดคนให้ไม่เกินห้าคนอยู่ ก็อาจจะมีความยากเพราะว่า เราจำกัดคนคนทำงานคนรันงานเนี้ยมันก็มีจำนวนน้อยลง อาจจะแบบมีแค่ผู้กำกับตากล้องนักแสดงแล้วก็ทีมงานอีกนิดหน่อย ซึ่งอันนี้คือ ในส่วนของที่ที่ถ่ายที่ไทย ก็จะมีทีมญี่ปุ่นที่ถ่าย footage ต่างๆที่ทุกคนได้เห็นใน เอ็ม วี
อืม เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนั่นเองเนาะทางญี่ปุ่นเขาก็ถ่ายภาพแบบวิวบรรยากาศต่างๆเพื่อนำมาประกอบกับบทเพลงนี้ทำให้แบบมันเห็นภาพชัดขึ้นว่าความคิดถึงเนี่ยมันมากมายขนาดไหนเนาะ
ครับ ใช่ครับแต่ถ้าไม่มีโควิดก็คือผมได้ไปถ่าย
เออ จริง
<laughs> ไม่ไปถ่ายเอง
แล้ว เออ จะได้แบบไปอยู่ตามสถานที่ต่าง ๆ เนาะ เราก็จะแบบมีแฟน ๆได้ไปเจอที่สนามบิน
อืม
อะไรเงี้ย เผลอ ๆ แบบแฟน ๆ ที่อยู่ญี่ปุ่นอาจจะแบบแวะมาเจอกันได้ด้วยเนาะ
อ่ะ เดี๋ยวซื้อซื้อขนมมาฝากแฟน
เออ เออ เพลงนี้เนี่ยเราร่วมงานกับใครยังไงบ้างคะ ในส่วนของแบบเวลาเราไปเข้าห้องอัด หรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
ๆอืม คือเพลงนี้จะมีพี่ พี่เอิร์ธครับพี่เอิร์ธภัทรวี จะช่วยแต่งเนื้อเพลงแล้วก็ เอ่อจังหวะด้วย แต่พอเข้าห้องอัดนี่ก็จะเป็นใน part ของ พี่ๆทีม Music Move ครับเป็นพี่ๆโปรดิวเซอร์
อืม ได้ร่วมงานกับทางพี่เอิร์ธ แล้วก็ทีม Music Move เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีครับเพราะว่าจริงๆก็เคยถ่ายเอ็มผมผมเคยไปเล่น เอ็ม วี ให้พี่เอิร์ธอยู่เพลงหนึ่ง ครับ
อืม
ก็ชอบชอบฟังเพลงของพี่เขาอยู่แล้วด้วยเพราะว่า จังหวะแบบฟังง่ายๆไม่ไม่เครียดจังหวะแบบ medium ฟังเพลินๆ เพราะว่าที่เห็นในคอมเมนต์ของแฟนๆก็ฟังเพลงเนี้ยแล้วก็รู้เลยว่า พี่พี่พี่เอิร์ธน่าจะมีส่วนในการแต่ง เพราะว่าเนื้อเพลงอะไรเงี้ยมันมี ลายเส้นของพี่เอิร์ธ
โอเค อะ คำถามต่อไป จากการแสดงสู่การเป็นศิลปิน ในความคิดของสกายเอง หรือว่าแบบสิ่งที่ทำอยู่เนี่ย คิดว่ามันยากไหมคะ หรือว่าแบบชอบสิ่งไหนมากกว่ากัน
แบบเอ่อหมายถึงการเป็นศิลปินหรือว่าการเป็นนักแสดงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อผมว่ามันก็มีความยากคนละแบบ แค่การเป็นนักแสดงเราอาจจะ คุกคีหรือว่า เข้ามาเข้ามาหลายปีแล้ว
อืม
ก็เลยอาจจะแบบมีประสบการณ์ ใช่แต่ก็ยังมีเรื่องที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนา ต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าในของ part การเป็น ศิลปินเนี่ยมันยังใหม่สำหรับเรามากๆแล้วก็ ยังมี เรื่อง หลายๆเรื่องที่เรายังต้องเรียนรู้เยอะ
อืม
ยากกันคนละแบบครับอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับจูนหรือว่า ทำความเข้าใจในวงการนี้
อืม ซึ่งก็ผ่านจุด จุดแรกมาแล้วตอนนี้ ก้าวต่อไปก็คิดว่าหลังจากนี้เราจะแบบทำเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันต่อเนื่องไหมคะ
<laughs> ถ้าถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสถ้ามีคนจ้างให้ผมร้องเพลงนะครับ
เออ ช่วงนี้เริ่มเข้ากองแล้วเนาะ มีผลงานอะไรให้แฟนๆรอติดตามกันบ้างไหมคะช่วงนี้
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวก็น่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องเพลงออกมาอีกอีกบ้าง ครับ
อืม
แล้วก็ปีหน้าก็ จะมีผลงานทางการแสดงครับ ที่ที่จะถ่ายปีหน้า แต่เดี๋ยวรอดูกันอีกทีว่าจะ
อืม
สามารถ on air ได้วันไหน
อืม รอติดตามกันได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ถามถึงนิดนึงว่าแบบแนวเพลงที่สกายชอบล่ะ สกายชอบแนวเพลงแบบไหนคะ
ผมชอบเพลงแบบว่ายุคเก่า ชอบเพลงแบบยุคเก้าศูนย์อะไรเงี้ย
อืม เก้าศูนย์
ช่วงแบบสมัยแบบนูโวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ยุคนูโวเลยเหรอ
พี่เต๋อพี่เต๋อเรวัตอัศนีวสันต์อะไรเงี้ย
โอ้โห จริงเหรอสกายชอบแบบยุคพี่เต๋อเลยเหรอ
ใช่ น่าจะแบบว่าตอนเด็กเวลาผมนั่งรถคือผมอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็คุณพ่อจะขับรถมากรุงเทพบ่อยๆระหว่างทางเนี่ยก็จะแบบมีเทปคาสเซ็ต
อืม
ใช่ก็แบบพ่อก็จะเสียบพ่อหรือแม่เนี่ยจะเสียบไว้มันก็จะ run เพลงวนไปวนไปมันก็จะเป็นเพลงยุคเก้าศูนย์ทั้งหมดแล้วก็เลยอาจจะแบบแอบสอบเข้ามา
อืมมีเพลงไหนที่แบบชอบเป็นพิเศษไหมคะเป็นแบบเหมือนเพลงประจำตัวเลยที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยชอบฟังหรือว่าชอบแบบร้องคาราโอเกะอะไรอย่างงี้
ชอบเอ่อยิ่งสูงยิ่งหนาวอะ
โอ
เคยฟังไหม้
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
แต่แบบแต่แบบเป็นเป็นเพลงที่แบบเหมือนเหมือนคล้ายๆแบบคติสอนใจอะครับ
อืมอืมอืมดีนะเพลงนี้เออแต่แบบเฮ้ยสกายชอบเพลงแบบรุ่นนี้เลยเหรอแบบ <chuckles> เจ๋งเออเพราะว่าจริงๆเพลงนี้ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่แต่จริงๆมันเป็นเพลงที่ดีนะเนื้อหาดีมากเลย
ใช่เหมือนเหมือนคุณแม่คุณแม่ชอบฟังครับก็เลยได้อานิสงส์ฟังมาด้วย
อืม ซึมซับซึมซับตามคุณแม่มาด้วย
ใช่ครับ
เอออ่ามาคุยกันต่อตอนนี้มีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันนิดนึงนะคะจะมีหมายเลขหนึ่งถึงยี่สิบนะคะให้สกายเลือกทั้งหมดห้าหมายเลขด้วยกันนะคะในนั้นจะมีคำถามแบบซ่อนอยู่จริงจังบ้างไม่จริงจังบ้างนะ
อืม ได้ครับ
ทำให้เรารู้จักสกายมากยิ่งขึ้นมาค่ะหมายเลขแรกหมายเลขอะไรดี
ได้ เอาเลข เอาเลขที่ผมชอบได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อ๋อเลขถึงยี่สิบใช่ไหมครับ
ถึงยี่สิบค่ะหนึ่งถึงยี่สิบ
สิบแปดครับ
สิบแปดนะคะหนังเรื่องโปรดของสกายค่ะ
เรื่องโปรดอืมไททานิกได้ไหมครับ
ไททานิกอืมเป็นคนเป็นคนยุคเก่านะ <chuckles> เป็นหนังคลาสสิกอยู่นะไททานิกเนี่ยต้องทำท่าแล้วล่ะไหนทำท่าสิแจ็คโรส
เฟรมไม่พอแล้วเนี่ย
<chuckles> เออเล่นไม่พอเล่นไม่พอ
เฟรมไม่พอ ใช่
เอออะไรคือเสน่ห์ของหนังเรื่องไททานิกที่ทำให้สกายรู้สึกว่าชอบเรื่องนี้
อืม ผมชอบบรรยากาศนะครับบรรยากาศแล้วก็การเซตฉากรู้สึกว่าโปรดัก production เขาดีทำแบบดีแบบว่าเอามาดูในยุคไหนมันก็ยังสนุกแล้วก็คลาสสิกอยู่
อืม โอเคหมายเลขต่อไปเลยหมายเลขอะไรดี
เอาหมายเลขแปดครับ
หมายเลขแปดนะคะเริ่มหัดเต้นครั้งแรก <chuckles> มีเคยหัดเต้นไหมสกายเคยหัดเต้นไหม
เริ่มมาครับ
ใช่ใช่เคยแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่
มีครับ เอาครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตหรือว่าในฐานะนักแสดงเนี่ย
เอา เอาครั้งแรกในชีวิตเลย อนุบาลไหม <chuckles>
อนุบาลใช่อนุบาลก็มี มีแบบ คุณครูมั้งคุณครูวิชาพวกแบบ เฮ้ยอนุบาลยังไม่มีวิชานี่ต้องประถมประถมประถมเนี่ยื
อ ม
พวกแบบวิชาดนตรี รำวงมาตรฐานนี่ถือว่าเป็นเต้นไหมครับ
<chuckles> เออเป็นอยู่นะใช่ไหมรำวง <chuckles>
แต่ ลาดวงเดือนไหน
อาโอละหนอดวงเดือนเอยอะไรอย่างงี
ลาดวงเดือน ใช่ป่าวะ
้ <chuckles> ใช่เหรอ
น่าจะใช่นะครับ
เอออันนั้นก็เป็นตอนแบบประถมอะแล้วถ้าแบบว่าหัดเต้นครั้งแรกตอนเข้าวงการล่ะเป็นช่วงไหนคะ
เออเป็นช่วงที่ หลังผมเล่นซีรีส์เรื่องแรกครับหลังฮอร์โมนซีซั่นสาม
อืม อืม
ใช่เป็นช่วงที่มีคอนเสิร์ตครับ คอนเสิร์ตของ จี ที เอช ชื่อว่า
อืม
จี ที เอช Star Tech ครับ
ก็เลยต้องฝึกเต้นเออ
ก็ ใช่เพราะว่ามันต้องแบบว่าไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ Impact Arena
อืม โอเคต่อไปเบอร์สามหมายเลขสามอะไรดีคะ
เราเป็นเลข สิบสามแล้วกันครับ
สิบสามเลย อยากเอ้ยไม่ใช่สิผิดอ่านเอาใหม่สิบสามคืออีโมจิที่แทนตัวเองค่ะ <chuckles>
อีโมจิเหรอครับ
อีโมจิที่แทนตัวเองแทนหน้าตัวเองหรือว่าชอบใช้บ่อย
ก้อนเมฆครับ
ๆอ้าย
อีโมจิก้อนเมฆ
ว้ายเขินอะเขินแทน <chuckles> เขินแทนแฟนคลับ <chuckles> เออโอเค
แต่ใช้บ่อยใช้บ่อยจริงๆใช้บ่อย
อาตัวก้อนเมฆ
เวลาพิมพ์แคปชั่นก็ใส่ ใส่อีโมจิก้อนเมฆ
อืมแล้วก็ชอบใส่ เออ น่ารักทำไมเราถึงแบบใช้เป็นก้อนเมฆล่ะ
เพราะว่า เหมือน เออเหมือนเหมือนเหมือนก้อนเมฆมันสื่อได้ทั้งทั้งเราหรือว่าแฟนคลับด้วย
อืม
แต่ว่าก้อนก้อนเมฆรวมกันก็กลายเป็นท้องฟ้า
ก็เลยชอบ เออโอเคอะหมายเลขต่อไปหมายเลขสี่เบอร์อะไรดีคะ
โอเค อืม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 เลขที่ออกวันนี้ ยี่สิบเลยแล้วกันครับ
ยี่สิบเลยนะคะสไตล์การแต่งตัวของสกายค่ะ
ที่บ่งบอกว่าเป็นตัวเราอะ
อืมใช่หรือว่าแบบชอบแต่งแนวไหนเป็นพิเศษไหม
ก็ชอบกางเกงยีนครับ
อืม
ชอบแมท แมทเสื้อเสื้อกับกางเกงยีน
อืมขอให้เป็นแบบว่าเบสกางเกงยีนไว้ก่อนแล้วก็หาเสื้อมาแมตช์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่ากางเกงยีนก็คือสีไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นสีแบบบลูจีนอะไรเงี้ย
อื
สีดำอะไรก็ได้
ม อืมเป็นมนุษย์ยีนส์ชอบกางเกงยีนเออมันก็ใส่สบายเนาะใส่ได้ทุกโอกาสด้วย
ใช่ ครับ ทุกโอกาส
ใช่ อะหมายเลขห้าค่ะเลขสุดท้ายแล้ว
อ่าหมายเลขห้า ก็เอาเลขห้าเลยสิครับ
<chuckles> เอาเลขห้าโอ้โฮง่ายจริงๆเลยจ้ะโอเค
<laughs>
<chuckles> อะไรที่ทำให้สกายหัวเราะหรือยิ้มได้คะ
หัวเราะเหรอครับ อ๋อมีอยู่อันหนึ่งครับ เอ่อจะมีแฟนคลับคนหนึ่งครับ เวลาที่
อืม
ผมรวมพลหลังหลังไปงานอีเวนต์นะครับ เขาจะชอบเล่นมุกครับ
อืม
มีมุกแบบว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดเองหรือว่าจำมาจากอินเทอร์เน็ต แต่เขาจะมาเล่นเล่นมุกอย่างเงี้ยหลังงานทุกวัน ทุกครั้ง
ทุกครั้งที่ได้เจอกันเนาะ แล้วก็เขาจะชอบเล่นมุกใช่ไหม?
ใช่ครับ
เออ ก็เลยทำให้เราแบบเหมือนหายเหนื่อย คลายเครียดได้
ใช่มันก็ตลก
ยิ้มหัวเราะ
ตลกแบบบางครั้งก็แป๊กบ้างบางครั้งก็ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็สร้างสร้างเสียงหัวเราะให้ทั้งเราแล้วก็แฟนคลับคนอื่นด้วย
เออมี อืม มีเลขหนึ่งที่แฟนคลับให้มาในคอมเมนต์ค่ะ หมายเลข เจ็ด ค่ะ <chuckles>
ต้องเป็นคำถามที่
ให้ให้ <chuckles> ให้สกายตอบหมายเลข เจ็ด นะ เออ อะไรที่ต้องมีติดตู้เย็นไว้ตลอดคะ
โอ้
<giggles> อันนี้แฟนคลับไม่รู้นะว่าหมายเลข เจ็ด เนี่ยคือคำถามอะไร เออ
ถ้าผมตอบน้ำเปล่านี่ทุกคนจะผิดหวังนะ
<chuckles> มันก็ทุกคนมันก็ต้องมีน้ำเปล่าอยู่แล้วไหมนะ
โอเค
เออ
เอาอะไรที่
<chuckles>
ที่ที่แบบว่ามันแปลกเนาะ แปลกจากคนอื่น อืม peanut butter ได้ไหม
Peanut butter อา
เนยถั่ว เนยถั่ว
เอามาทาขนมปัง อะไรอย่างงี้เปล่า?
ใช่ครับทาขนมปัง
ชอบทานใช่ไหมคะ?
เวลาแบบ ใช่เวลาแบบเวลาที่เรามีงานเช้าแล้ว ต้องตื่นเช้าแล้วแบบเวลาทานข้าวมันน้อยก็ สามารถทาแล้วก็ไปได้เลย ไปกินไปไปทานบนรถก็ได้
อืม อา โอเคค่ะ เออ วันนี้ก็คุยกันสนุกสนานมาก ๆ เลย เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว ทั้งคุยเรื่องเพลงกันไป
ครับ
ได้รู้จักสกายมากยิ่งขึ้นด้วย อยากจะให้สกายเนี่ยฝากถึงผลงานเพลงล่าสุดเนาะ เพลงคิดถึง Missing You แล้วก็วันนี้ส่งท้ายด้วย เพลงเพราะ ๆ จากสกายด้วยค่ะ
ได้ครับก็ ฝากนะครับเพลงคิดถึง Missing You นะครับทุกคนก็สามารถไปรับชมรับฟังได้ทางทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับ หรือใครยังไม่ได้ชม เอ็ม วี นะครับก็สามารถไปชมได้ทาง YouTube Channel ของ Music Move นะครับก็ ใน เอ็ม วี มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายให้ทุกคนได้ดู เย้
เย่ ร้องเพลงให้แฟน ๆได้ฟังกันหน่อยค่ะ <chuckles>
อ๋อ ได้ครับเอาท่อนฮุกนะครับ
ได้เลย หรือจะร้องเต็มเพลงไหม ไม่ใช่ แซวแล้ว แซว <laughs>
<laughs> ถ้าร้องเต็มร้องเต็มเพลงเลยไปวอร์มเสียงกันนะ
<chuckles> ท่อน Hook จัดมาเลยจ้ะ
โอเค ตึกตึกตึก ฝากดวงดาวฝากไปกับสายลมฝากฟ้าไปให้เธอ ช่วยบอกทุกๆวันว่าฉันรอ รอรอวันที่ได้ไปเจอ รอรอเธอให้ได้เจอกันให้ชุ่มฉ่ำหัวใจ โอ้ I'm missing you
เย
ประมาณนี้ครับ
้ ว้าวน่ารัก
อยากฟังเต็มเพลงไปชมได้นะครับใน YouTube ครับ
โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องสกายมากๆเลยที่มาแนะนำเพลงใหม่ให้แฟนๆได้ติดตามฟังกันด้วย แล้วก็ขอบคุณก้อนเมฆของสกายด้วยที่เข้ามาพูดคุยกันมากมายเลยนะคะ ARTIST ติดจอครั้งหน้าเราจะพบกับศิลป์พลาดเด็ดขาดเลยค่ะ วันนี้แม่แม่และน้องสกายขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลย
ฝากดวงดาวฝากไปกับสายลมฝากฟ้าไปให้เธอ ช่วยบอกทุกๆวันว่าฉันรอ รอรอวันที่ได้ไปเจอ รอรอเธอให้ได้เจอกัน ให้ชุ่มฉ่ำหัวใจ Oh I'm missing you